สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเอางัวเข้าคอกนั่งเล่นนำงัว ค่อยค่ำมาอากาศดีดีเด้อจ้าพี่น้อง งัวเนาะ งัวพี่น้องงัว ใช่ละ ค่ำไวไวยามแลงพี่น้อง หกโมงแล้วมืดแล้วเด้ งัวเล็มหญ้ายามมื้อแลง หาโทรศัพท์ตั้งบักโดนว่ามันโทรศัพท์ไปใส่ แกเสียกันผูก ที่เลย ตัวนี้มันจอยกับหมู่ ปล่อยมันเล็มหญ้า น้ำรอสวน เล็มนี่ล่ะเล็ม แม่สินั่งท่าโอ้ปวดเอว เจ็บเอวคัก ขากล้องข่อยก็บ่ดีบ่ดีเด้ ขาแข็งแรงข่อยก็บ่ได้มา <laughs> เด็กเลี้ยงงัว อย่ามาเหยียบเด้อล่ะ ข้างบักทั่วเก่าพี่น้องกลายเป็นสวนห่างแล้วนี่ เหลือต้นบักฮุง บักฮุง ดกอยู่ นิวจ๋ามานี่หน่อยจ้า มาหาแม่หน่อยเร็ว นี่คือปลาบักฮุง บักฮุงกับกล้วย ที่ปลูกแห้งๆฮะก่อนนะพี่น้องที่พี่น้องว่า ปลูก ปลูกแบบนี้มันมันผิดมันก็เกิดอยู่ได้นั่น มันก็เป็นต้นกล้วยอยู่ <laughs> มาลูกมา มานั่งเล่น สำบายยามมื้อแลงนั่งเล่น มื้ออื่นหยุดวันหยังคือได้หยุดมื้ออื่นพรุ่งนี้วันอะไรวันอะไรลูก
วัน วันไป ศิลปกรรม
อ๋อครูไปทำ
ตัวแทน ตัวแทน
ใครไปใครไปบ้าง
ไม่รู้
เหรอ
ครับ
บ่บ่ฮ้อนบ่
เมื่อก่อนครับ
ลูกชายลูกชายล่ะใหญ่ส่ำแม่แล้ว ลูกชายลูกชายลูก เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้สาวเนี่ย
ใช่
<laughs> <laughs> คิ้ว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  อ้าวน้ำตาลมาแล้วน้ำตาล โน่น้ำตาล น้ำตาลตัวน้ำตาล มาเด้อมาเด้อมาเล่นน้ำแม่พี่มา บรรยากาศยามมื้อแลง เบิ่งงัวกินหญ้า ดูวัวกินหญ้านะลูกนะ
อืม
เดี๋ยวอีกสักพักค่อยเอาเข้าคอก ให้มันค่ำก่อน ให้มันกำลังกินหญ้าดีๆช่วงนี้ อืมขาตั้งกล้องก็ไม่ดี ขาที่แข็งแรงแม่ก็ไม่ได้เอามาเลยอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะเอามา
อืม
ไม่ได้เลย โอ้พอดีเลยสงสัยจะไม่หนาวจะกางเต็นท์ในคืนนี้
อืมกลาง ครับ
กางเต็นท์นอนคนเดียว มักเต็นท์มื้ออื่นวัน พุธ
ครับ
แล้วก็พฤหัส แม่จับจมูกอืมแน่ น้ำตาลน้ำอ้อยอันนี้น้ำตาล เฮ้ยน่ารักแท้ว่า พี่หลามาแม่จับแน่คนสวย คนสวยนี่ตัวนี้ โตนี่ตัวนี้เป็นลูกโต ทางหลังจ้ะ นี่คือแม่เขา แม่กับลูกนี่เพิ่นจะไปหาแม่เพิ่น แล้วก็ตัวนั่นตัวสีน้ำตาลนี่น้องน้ำตาลนี่ก็เป็นลูกตัวนี่ นี่แม่ของเขา แม่เพิ่นตัวใหญ่แล้วก็พ่อพันธุ์เพิ่นก็ตัวใหญ่ เพิ่นก็เลยตัวใหญ่ ตัวนั้นออกก้อนตัวน้ำตาลออกก้อนประมาณสามเดือน ตัวตัวน้ำอ้อยออกที่หลัง สิลุย มันสิลุยเขาเข้าไปในสวนทั้งแม่ทั้งลูกเลยเอามันออกมาจูงเสือกจับเสือกมีนิ้ว จับเสือกจับเสือกลูก จับเสือกแม่ไว้เอาแม่ว่าแม่แม่จับเสือกแม่ลืมแม่ปล่อยมันเหรอ เหยียบกินบักฮุงแม่เนาะแม่ว่าปล่อยมันเล็มหญ้ามันยังจอย แล้วจะน่าเขาคอกแล้ว เดี๋ยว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 อย่าไปลุยต้นมะละกอจะพัง มึงอย่านั่นเกิน มา
อย่ามั่วอย่ามั่ว
อย่ามั่วเกิน ปล่อยให้กินแล้วมั่ว ลุยสวนพังหมด พูดน่ะน้ำน้ำตาลกำลังมา น้ำตาลกำลังมาหาไอ้นิว มันให้จับบอนบ่ให้จับ นั่นน่ะน่ะน่ะ แม่กำลังนั่งอยู่เพิ่นมาเตอดังแม่แม่กินตำบักหุ่งวงเว้นน่ะ ลูกสมุนลูกสมุนเยอะเลย บรรยากาศทุ่งนา อยู่กับน้องวัวน้องวัว ไอ้นี่หยุดโรงเรียนมืออื่นไอ้นี่ก็เลยสิมานอนหน้ากับแม่ ก็พอ สิไปนอนเต็นท์หรอกวะเพิ่นบ่นอนน้ำแม่ก็พอดอก เพิ่นสิกางเนเต็นท์นอนแต่เจ้าของ คำละเด้พร้อมสิเข้าคอกไป ห้อมแสบหญ้า ห้อมแสบหญ้า ไม่จับกล้องให้แม่ คอก มา เข้าคอกได้แล้วลูกค่ำแล้ว เดี๋ยวมันมืดเร็วแป๊บเดียว มามามาอีหลามาเข้าคอก นี่เอาดู มาลงมาเข้าคอก ค่ำแล้วนะ น้ำก่อน ยังขาติดปากเนาะ อืมจะกินข้าวพากัน กินน้ำก่อนจะกินน้ำก่อนเข้าคอก กินน้ำยังไม่แรงดีอยู่ แต่ว่ายังเว้นมันบ่กินไปเข้าไป เข้าไปลูกเข้าไป มามามาไปสิ ตัวเล็กรอดได้นี่นี่โอ้ยตัวน้อยรอดได้ ตัวใหญ่รอดบ่ได้เด้นี่ จะไปโยไปใจมาอย่าโยไปคอกอยู่ของห้าง มามาเข้าคอกมา ยัง ฮะ ปลายัง ฮะ อืม กินน้ำเยอะมากเลยตัวใหญ่มากเลยไปเข้าคอกไป เข้าคอกลูกเข้าคอกทางพี่ทางพี่ทางพี่ ทางคอกพี่เข้าไปเข้าไป เข้าไป มามามา อืมค่ะ มาดูพวกนี้ เขาจับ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  ตัวนี้อ้วนอ้วนมากเลยนิว
อ้วนพรี
อ้วนตุ้ยเลย อ้วนตุ้ยเลย เนี่ยตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ ความตั้งขาตัวนี้เป็นลูกตัวนี้ นี่คือแม่เขา แม่กับลูก ตัวนี้ผอม ผอมมาก อันที่จริง อันที่จริงมันสิได้ตัวน้อยอยู่ด้วยนี่ ที่มันเสียนั่นอยู่ บ่บ่ผสมแล้ว มันมันเถ่า เอานิ้วตกแล้วมันจะแท้
หืม
น้องสดิ้งนะชื่อมันไปลูกไปเข้าคอก มันชอบตามหนุ่มๆละเซ่ ดูมันดมนิ้วสิ
อืมอืม
<laughs> มันได้กลิ่นผู้ชาย
อืม
มันได้กลิ่นผู้ชายนี่เขาได้กลิ่นผู้ชาย หันหน้าไปดูน้องน้อง มันได้กลิ่นผู้ชายไปเดินดิ กล้องเอาโทรศัพท์นิวน่ะจะหลุดกระเป๋าแล้วลูก
อืม
เดินเคียงคู่เลย เดินเคียงคู่ไปเลย น้องสดิ้งกับน้องน้ำอ้อยนี่
ไอ้นี่ ไอ้นี่อะไรอ่ะ
น้ำอ้อยมา
อันนี้ จะไปไหนหรือมาก่อนเร็ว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 
ภารกิจเอาวัวเข้าคอกมาค่ะ พวกนี้ก็เข้ามาเร็ว
ปะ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 
ไปลูกเข้าคอกไป ไปเข้าคอกไป เลย
หมด
ทางนี้มาทางนี้ ทางนี้มา หันหน้ามาทางนี้ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ฟังไม่ใหม่
โอ
แบบ
้
อิ่ม
เออภารกิจ ฮะ
หึ
เอาคุณวัว คุณวัวทั้งหลาย
ตรง ตรงนี้เป็นไรเนี่ย
ฮะ
ตรงนี้เป็นไรเนี่ย
มันโดนโดนเสาแล้วมั้ง เสาขูด ตะปูหรืออะไรนี่แหละ พ่อไม่ยอมต่อยมันออก มันโดนคมๆแถวๆนี้แหละ
แล้วจะออกไปทำไมเนี่ย
มันก็เลยเป็นแผล เนี่ยพวกคมๆแถวๆนี้แหละคิดว่า
ใช่เหรอ
อืม เนี่ยไม้เป็นตะปุ่มตะปุ่มเนี่ยพ่อก็ไม่ มาทำให้มัน เรียบเรียบ วัวมันก็ขูดมันก็เป็นแผล
มันนอนใช่ไหม
เฮียหมดแล้วบอก
เยอะอยู่ครับ
เป็นทาสวัว วัวคือเจ้านาย
ให้เงินให้ทอง
ต้องหาอะไรให้วัวกิน
คุณให้มันอ้วน
เจ้านาย
เอาลูกไปขายเอาลูกไปขายเอออะไรวะ
เจ้านายเชิญ กินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมด
เชิญเจ้านายกินเลย เดี๋ยวเจ้านายตัวนั้นอีกตัว เดินทางไหนว่าถึงใกล้
<laughs> ตามสบาย
อ้าร้อน เที่ยงเก่าก็บ่กินเด้ กินเที่ยงใหม่
น่าเรื่องมาก
มันจังแซ่บมันจังหอมเที่ยงเก่าเมินแล้ว
กินแล้วอิ่มท้อง
อืม มาจ้ะ มาตัวนี้คือบ่กินเที่ยงล่ะ เที่ยงก็ยังคือเก่าอยู่ เมินอีกแล้ว มันนาหอบมาเลยบ่ ถ้าบ่กินน่ะเมื่อย นี่เต็มห้างอยู่ ค่ายหมดแล้วบ้านนี้ แล้วแล้วพี่น้อง
นู่นเลย อืม
หันมา แล้วแล้วงัวเขาคอกเรียบร้อยแล้วหาอาบน้ำ กินข้าวแรงนอนละบ้านนี่ เฮ้ยเมียสมิแล้วพี่น้องแล้วพ่อกันไม่ได้จ้าสวัสดีจ้าเอี้ยงเขาหู
อืม
อะไรเข้าหูแม่
อืม อะไรอะไรอะไร ชิบหายแล้วอะไรวะ
แมงเข้าหู
ใช่เหรอ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ในหูเนี่ย
นี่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  เฮ้ย มองไม่เห็นอ่ะเปิดไฟไม่ได้
ปุ๊บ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 เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวถือไปก่อนแม่
ปุ๊บปุ๊บในหูเลย
ถือก่อนถือไปก่อนอะไรอะไร
วาย
เงียบ
หอบเฟี้ยงนะแม่งยังบุ่นเขาหูบินปุ๊บปุ๊บปุ๊บในหูน่ะ
เฮ้ย
หาอะไรมาคีบไปนิว เอาน้ำมาหยอดไหม วาย ปุ๊บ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 เลยในหูแม่น่ะคือมันตีปีกในหูเลย แมงอะไรว่าเข้าหูวะ
ถ้าใช้เนี่ยคีบอาจจะอันตรายนะ
ที่ปั่นหูอยู่ไหนอะ ไปขึ้นไปเอาที่ปั่นหูหน่อยสิ นี่น่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บในหูแม่น่ะ มันโตอีหยังเขาเนี่ยเนี่ยปีกมันออกมาเลยได้แต่ปีก โอ้ย ตายแล้วแม่เขาหูข่อยพี่น้อง แม่ง